สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ AfterWork Podcast นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมแอดโอ๊ตจาก AfterWork นะครับ วันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมานั่งฟังเรื่องราวของนักวิ่งคนหนึ่งครับ ที่อาจจะทำให้เรากลับมามองชีวิตตัวเองในมุมใหม่ได้อีกครั้งนะครับ เขาคือเควิน คิปตัมนะครับ นักวิ่งมาราธอนชาวเคนยา ผู้เพิ่งจากโลกนี้ไปอย่างกระทันหัน แต่ทิ้งแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ไว้ให้เรานะครับ เควิน คิปตัมไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่เพียบพร้อม เขามาจากหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อเชมาโมประเทศเคนยานะครับ ที่นั่นสูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 2,600 เมตร อากาศเบาบางถนนเต็มไปด้วยดินฝุ่นนะครับ เขาเติบโตมาท่ามกลางความลำบากต้องช่วยครอบครัวเลี้ยงวัวใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่มีรองเท้าวิ่งดีๆ ไม่มีสนามซ้อมหรูหรานะครับ แต่ทุกก้าวที่เขาวิ่งบนทางดินบนภูเขาหรือแม้แต่ในป่ากลับกลายเป็นสนามที่ซ้อมหล่อเลี้ยงทั้งร่างกายและจิตใจให้เข้มแข็งนะครับ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นเล็กๆของผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ที่จะกลายเป็นหนึ่งคนในนักวิ่งที่โลกต้องจดจำนะครับ คิปตัมเริ่มลงแข่งฮาล์ฟมาราธอนตั้งแต่อายุ 13 ปี ผลลัพธ์เหรอครับ เขาไม่ได้ชนะหรอก แต่สิ่งที่ได้มากกว่านั้นก็คือบทเรียนและประสบการณ์นะครับ เขาลงสนามเรื่อยๆ และฝึกซ้อมเรื่อยๆ และในปี 2022 โลกทั้งโลกก็หันมามองเขา เพราะนี่คือครั้งแรกที่เขาลงแข่งมาราธอนระดับนานาชาติที่เมืองวาเลนเซียนะครับ แล้วเขาก็ทำเวลาต่ำกว่า 2 ชั่วโมง 2 นาที สำหรับคนทั่วไปอาจฟังดูธรรมดานะครับ แต่วงการวิ่งนี่คือปรากฏการณ์ เขาประกาศตัวว่าผมมาแล้ว หลังจากนั้นเส้นทางของเขาก็ยิ่งพุ่งแรงนะครับ เขาชนะลอนดอนมาราธอน แม้อากาศจะเต็มไปด้วยฝน แต่เขาใช้แท็กติกที่เรียกว่า negative sprint นะครับ คือวิ่งครึ่งแรกช้าหน่อยและครึ่งหลังให้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ มันต้องใช้ความเข้าใจของร่างกาย ความอดทนและความมั่นใจอย่างสูงนะครับ จากนั้นในปี 2023 ครับ ที่ชิคาโก เขาทำในสิ่งที่หลายคนไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้นะครับ เขาทำลายสถิติโลกมาราธอนด้วยเวลา 2 ชั่วโมง 35 วินาทีนะครับ เหลืออีกแค่ไม่กี่วินาทีเขาก็สู่ตำนานซับ 2 ชั่วโมงที่นักวิ่งทั่วโลกใฝ่ฝันนะครับ บทเรียนที่เราจะนำไปใช้ได้นะครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปที่ชีวิตของคิปตัมจะเห็นบทเรียนหลายอย่างที่เรานำมาใช้กับชีวิตตัวเองได้นะครับ 1 คือที่มาของเราไม่ใช่ข้อจำกัดนะครับ เขาเติบโตในหมู่บ้านเล็กๆ ขาดแคลนสิ่งอำนวยความสะดวก แต่เขาใช้สิ่งที่มีเป็นเครื่องมือสร้างฝันนะครับ 2 นะครับ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบนะครับ เขาเริ่มต้นไม่ได้ชนะเลยนะครับ แต่เขาไม่เคยหยุดเรียนรู้ ไม่เคยหยุดพัฒนานะครับ 3 ความสำเร็จไม่ได้มาจากพรสวรรค์อย่างเดียวนะครับ แต่ต้องมีการฝึกฝน การวางแผน และรู้จักการใช้กลยุทธ์ที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ และ 4 นะครับ การพร้อมเสมอคือกุญแจสำคัญนะครับ เขาไม่รอโอกาส แต่เตรียมตัวให้พร้อมเสมออยู่ตลอดจนเมื่อมีโอกาสมาถึง เขาก็คว้ามันไว้ได้เต็มมือนะครับ การจากไปและแรงบันดาลใจนะครับ น่าเสียดายเพราะว่าตั้งแต่ต้นปี 2024 เขาพร้อมที่จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ และโชคชะตากลับพรากเขาไปด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ ไม่ใช่แค่เขานะครับ แต่รวมถึงโค้ชของเขาด้วย การจากไปของเขาทำให้โลกทั้งโลกเศร้านะครับ แต่ในความเศร้านั้น เราก็ได้เห็นพลังบางอย่าง คือพลังแห่งแรงบันดาลใจ ที่ยังคงอยู่ แม้เจ้าของมันจะไม่อยู่แล้วก็ตามนะครับ เควิน คิปตัมสอนเราว่า แม้ชีวิตจะสั้น แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะทำให้เวลาที่เหลืออยู่นั้นมีความหมายแค่ไหนครับ ลองถามกับตัวเองดูนะครับว่าเรากำลังรอโอกาสอยู่หรือเปล่า เรากำลังบอกตัวเองว่ายังไม่พร้อมหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วเราควรเริ่มต้นเลย ใช้สิ่งที่มีฝึกฝนตัวเองและวิ่งไปข้างหน้าเหมือนกับที่เควิน คิปตัมทำนะครับ เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งที่เรารู้ได้แน่ๆก็คือวันนี้เราสามารถเลือกลงมือทำได้นะครับ นี่คือเรื่องราวของเควิน คิปตัมนักวิ่งผู้สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลกนะครับ หวังว่าทุกคนที่ฟังจะได้รับพลังกลับไปนะครับ ก้าวต่อไปในเส้นทางของตัวเอง ขอบคุณที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ผม แอดโร After Work ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากเราอีกนะครับ รบกวนกดติดตามด้วยนะครับ เราจะนำมาแชร์กันอีกเรื่อยๆนะครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ